ไข่ชิ้งอะไรวะใครทิ้งใครทิ้งอิริยาไว้ตรงเนี้ยโบสเตอร์บอกกูพอแล้วไอสัตว์นู่นนึงอ้าชู่อรึแต่กูได้เอมิยะชิโร่เลยดูดูกูได้เอมิยะชิโร่เลยแต่แบนเนอร์มึงยังเป็นเพียรหนึ่งอยู่เลยไม่เป็นไรหรอกคงน่าจะได้หรอกมะอ้ยไโลฟโลโฟเวจิตาไอ้ยกูเพิ่งเพิ่งโอเคเอาวันจะได้แหละ ทันจีโซซูกิอีกที่สองกูดิอยังไม่ออกเลยคีซัวโซลูมึงจะซุ่มต่อเหรอมึงจะพอแค่นี้อจากในอาคูอีพี่ก็ชุดต่านหูทันจีโซซูกิคลีโรคลีโร่ลูฟูเนซุกะคร็อกคอกโกโคนาโนรูโตะ <laughs> <Sakura. laughs> <Speed wagon. laughs> I right, I'm gonna start speaking English because I don't have friends anymore and you know saber is right there if I don't get saber in this banner I'm not gonna play this game ever again bro